สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงเป็น random นะคะ แล้วก็ timeless เข้ามาฟังเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ในหัวข้อของเราวันนี้นะคะว่า เขาคนนี้กับคุณเป็นคู่กันแบบไหน เป็นคู่แท้ คู่บุญ หรือเป็นคู่วิบากกรรมนะคะ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่สองชุดนะคะ ชุดที่หนึ่งหินสีน้ำเงิน ชุดที่สองหินสีแดงนะคะท่านก็เพ่งที่กองไพ่ ที่ท่านชอบนะคะ หรือหินสีก็ได้น้ำเงินแดงนะคะ topic ของเราเขาคนนี้เป็นคู่แบบไหน คู่แท้ คู่บุญบารมี หรือว่าเป็นคู่วิบากกรรมอะไรยังไงนะคะ คุณนึกถึงหน้าคนนั้นนะคะทำการเลือกไพ่ได้เลยค่ะ อ่ะโอเคนะ อาจารย์คิดว่าเลือกแล้วนะคะ อาจารย์จะทำการพยากรณ์ไพ่ชุดที่หนึ่งก่อนนะคะ ชุดที่หนึ่งหินสีน้ำเงินค่ะ ขอพลังงานไพ่เปิดดวงของท่านที่เลือกไพ่ชุดที่หนึ่งนะคะ หินสีน้ำเงิน เราจะดูพลังงานไพ่ก่อน ไพ่บอกเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาว่าอย่างไรนะคะ ไพ่บอกว่าอย่างไรอ่านะคะ ไพ่ขึ้นไพ่ The Star นะคะ Star เนี่ยคือดวงดาวคือพลังงานบนฟ้าหรือจักรวาลนั่นแหละค่ะ แสดงว่าพวกคุณน่ะเป็นคู่เหมือน โชคชะตาฟ้าลิขิตมาให้เจอกันนะคะ โชคชะตาลิขิตมาให้คุณกับเขาเจอเจอกันนะคะ บางคนก็อาจจะ เอ่อเป็นรักต่างวัยนะคะ เป็นภาพเด็กถือดาบขึ้นมานะคะ คุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขา เขาอายุมากกว่า แต่ถ้าคุณอายุมากๆเขาก็เด็กกว่าคุณนั่นเองนะคะ เป็นไพ่พระสังฆราช เป็นภาพที่พวกคุณแบบก็มีความรู้สึกดีๆให้กันนะ เพราะเป็นไพ่พระมีความเขาเรียกว่า ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีศีลเสมอกันก็ได้นะคะสำหรับชุดนี้เนาะชอบปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระเหมือนกันก็ได้นะคะ พลังงานไพ่บอกอย่างนั้นนะ แล้วยังไงอีกเนี่ยดีมากเลยค่ะ ไพ่หก อ่าเหรียญนะคะ ชอบทำบุญจริงๆค่ะ เนี่ยเป็นการแจกผลไม้นะคะกำลังให้แอปเปิลกับเด็กคนนี้นะคะ แสดงว่าคุณกับเขาชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ มีเมตตากับคนอื่นนะคะ เหมือนเป็นคู่บุญบารมีเลยนะแบบนี้นะคะ พลังงานไพ่บอกอย่างนั้นนะคะ แล้วยังไงอีกนะคะ อาจารย์ขออีกใบนะคะ ว้าว ดีมากจริงๆนะไพ่ Judgment เลยค่ะ อาจารย์บอกเลยว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันที่ ฟ้าลิขิตมาจริงๆนะคะ จักรวาล ส่งท่านกับเขามาให้เจอกันเป็นบุญตั้งแต่อดีตชาติปางก่อนละคุณทำบุญร่วมกันมาเยอะนะคะชาตินี้คุณกับเขาถึงได้มาเจอกันค่ะ ทีนี้เราจะถามถึงใจคนนั้นที่มีต่อคุณณตอนนี้เลยเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณที่เลือกไพ่ชุดที่หนึ่งหินสีน้ำเงินเขาคนนี้นะคิดอย่างไรกับคุณอยู่ค่ะ ไพ่บอกว่ายังไง The Magician ค่ะอ่าแน่นอนไพ่ใบนี้เนี่ยแปลกนะไพ่พวกคุณออกมาเป็นเรื่องของสิ่งอ่าปาฏิหาริย์สิ่งลี้ลับ แบบเหนือมิติอ่ะเออนะคะเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นไพ่ The Magic เขาก็เหมือนรับรู้ด้วยเซนส์ด้วย ลางสังหรณ์เขาว่าคุณกับเขามาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นเรื่องของโชคชะตานำพาบางท่านเนี่ยไปเจอกันเพราะการไปปฏิบัติธรรมก็มีนะเนี่ยนะคะมีโอกาสเป็นอย่างนั้นก็มีเนาะ หรือบางท่านก็รู้จักกันเพราะผู้ใหญ่แนะนำก็มีนะคะแล้วยังไงอีกคะ ไพ่หกไม้เท้านะคะเขารู้เลยว่าคุณน่ะเป็นคนที่สามารถที่จะ อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขได้คือ คุณน่ะเป็นคนใจดี เป็นคนมีสังคมที่ดีนะคะไพ่หกไม้เท้าเนี่ยเป็นอัศวินขี่ม้าถือธงนะคะไพ่ใบนี้ บ่งบอกถึงบุคลิกหรือโปรไฟล์ของคุณแบบดูดีมากๆเขาประทับใจนะคะเขาประทับใจในตัวคุณมากเนี่ยคนคนนี้เขารู้สึกแบบนั้นกับคุณนะคะ ไพ่ใบถัดไปค่ะ แต่ณตอนนี้เหมือนเขากังวลใจและก็หนักใจอะไรบางอย่างอยู่นะคะเป็นเรื่องอะไรนะคะทำไมไพ่กังวลใจขึ้นมานะไพ่สี่ถ้วย อ่ะสอง สองไม้เท้าเป็นรูปภาพแกะชนกันนะคะเอาเขาชนกันละอันเนี้ยอาจจะแปลถึงเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้น อาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะคุณกับเขาอาจจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะคะอ่าแล้วก็เหมือนกับไม่ค่อยคุยกันแล้วตอนนี้ทำให้เขามีความรู้สึกคิดถึงคุณมาก นะคะเขา อยู่โดยที่ไม่มีคุณไม่ได้นะณตอนนี้เขากังวลเขาคิดถึงเขากำลังที่จะ เขาเรียกว่าหาวิธีการที่จะง้อคุณก็ได้นะไพ่ไอ้หกไม้เนี่ยนะคะกับ The Magician เนี่ย อ่าเขารู้สึกไม่สบายใจเลยที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกันอยู่เนี่ยเห็นไหมเขาเครียดจริงๆค่ะไพ่ห้าถ้วย ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากเขากำลังหาทางอยู่ว่าเขาจะง้อคุณแบบไหนคุณถึงจะเข้าใจเขานั่นเองนะคะน่าจะเป็นเรื่องความไม่เข้าใจกันสักประเด็นบางอย่างอาจจะเป็นคำพูดอะไรบางอย่างที่ พูดกันแล้วสื่อสารกันผิดก็ได้โดยเฉพาะบางที ท่านกับเขาอาจจะเป็นคนละ เชื้อชาติศาสนานะคะคนละวัฒนธรรมอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีเป็นประเด็นนะคะโอเคทีนี้เรามาดูใจของท่านบ้างนะไพ่จะบอกว่าจิตใจของท่าน กับคนคนนี้แล้วตัวท่านล่ะรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้นะ ตัวท่านรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ อ่าเป็นไพ่สามดาบ ท่านรู้สึกแบบเครียดแล้วก็เกิดความไม่แน่ใจในตัวเขาอะค่ะ อ่าเพราะอะไรนะคะไพ่ขยายสามดาบว่ายังไง ไพ่ขยายสามดาบว่าหนึ่งถ้วยค่ะไพ่หนึ่งถ้วยเป็นพลังงานของความรักนะสรุปท่านรักเขานะแต่ท่านหวาดระแวงหรือไม่เข้าใจในปัญหาของเขาว่า เขามีอะไรปกปิดอะไรไว้อยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะเหมือน เอ่อท่านหวาดระแวงนะและยังไงอีกนะคะแต่ท่านน่ะรักเขานะจริงๆอ่ะท่านรักเขา ท่านก็ยังอยากไปต่อกับเขานะคะไพ่สามไม้เท้าท่านรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนดีแหละแต่แค่เอ๊ะทำไมยังมีอะไรที่ บอกไม่หมดเปิดไม่หมดอะไรประมาณนี้นะความรู้สึกท่านยังมีความรู้สึกว่าฉันก็รับรู้ได้นะว่าคุณนะมีอะไรที่ปกปิดอยู่อะไรประมาณนี้นะคะแล้วยังไงอีกคุณรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้อีกนะคะเป็นไพ่ ราชินีดาบคุณรู้สึกว่าเขาเนี่ย ค่อนข้างจะอีโก้สูง มีพื้นที่ส่วนตัวมากจนเกินไปเหมือนกันนะบางครั้งคุณก็เข้าไม่ถึงความรู้สึกของเขาทั้งหมดนะคะ เหมือนคุณแบบ อยากที่จะเข้าใจเขามากกว่านี้อยากที่จะทำความรู้จักกับคนคนนี้มากกว่านี้นะคะแล้วก็เป็นไพ่เดอะมูนเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นคุณนะกังวลนะคะว่าเขาเฮ้ย จะไปกันต่อได้หรือเปล่าจะไปกันรอดหรือเปล่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะนั่นคือความกังวลของท่านที่เลือกหินสีน้ำเงินนะ เออสถานการณ์เหมือนเป็นประเด็นนั่นแหละค่ะเขาก็อยากง้อเออเขาก็อยากง้อแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนะคะ อะไรประมาณนี้นะ คนคนนั้นนะคะอาจจะเป็นชาว ที่เปิดขึ้นมานะชาวราศีพฤษภก็ได้นะคะ หรือเป็นชาวราศีกุมคนเกิดวันพุธอะไรแบบนี้นะคะธาตุน้ำธาตุลมราศีมีนนะคะที่ไพ่ขึ้นมาเนาะที่ที่อาจารย์มองเห็นนะโอเค ต่อไปล่ะความสัมพันธ์พวกคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูเรื่องราวก่อนอืมขึ้นไพ่เดทเลยนะคะไพ่เดทเนี่ยจะแปลได้สองประเด็นหนึ่งจบจบปัญหาก็ได้แต่ไพ่ขยายมาต่อไพ่เดทต้องดีนะ แต่ถ้าไพ่มาต่อเสียเนี่ยอาจจะแปลว่าการตัดใจจากลาก็ได้นะคะขอไพ่ขยายไพ่เดทค่ะอ่ะโอเคยังเป็นไพ่ดีค่ะเป็นไพ่ เก้าถ้วยค่ะ เพราะฉะนั้นไพ่เก้าถ้วยก็แปลว่ายังให้โอกาสกันหนึ่งนะคะไพ่เดทไพ่เดทใบนี้ยังมีต้นไม้ที่งอกขึ้นมาเห็นไหมจากเขากวางที่ตายไปแล้วเนี่ยแต่แล้วมีต้นไม้เกิดขึ้นมามีใบเขียวๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมองว่าอะไรที่เป็นประเด็นปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยมันจะคลี่คลายแล้วจบแล้วเริ่มต้นกันใหม่เสิร์ฟความรักกันใหม่เก้าถ้วยนะคะโอเคแล้วยังไงอีกนะคะไพ่ เก้าไม้เท้าเขาจะสำนึกผิดค่ะ เขาจะบอกว่าต่อไปนี้เขาจะไม่ทำอะไรให้คุณเสียใจอีกแล้วเขาจะไม่หันหลังเดินมาจากคุณในกรณีที่ทะเลาะกันเขาจะไม่แบบ เออเขาเรียกว่าทิ้งคุณไว้ตรงนั้นน่ะเออแล้วเดินออกมาเขาจะไม่ทำอีกแล้วมันมันเหมือนเป็นอย่างนั้นนะเหมือนทะเลาะกันแล้วไม่คุยแล้วเดินออกมาเลยอะไรประมาณนี้เขาบอกว่าเขาเป็นฝ่ายผิดนะเขาเขาขอโทษแล้วก็จะไม่ทำแบบนั้นอีกนะคะสถานการณ์ไพ่บอกอย่างนี้นะ สองเหรียญเขาจะพยายามที่จะต้องประคับประคองความสัมพันธ์ จะไม่ให้คุณเนี้ยนะคะหลุดหลุดมือไปจะไม่ปล่อยคุณนะจะไม่ปล่อยมือจากคุณนั่นแหละนะนั่นก็คือตัวเขานะคะขออีกใบนะคะไพ่บอกว่ายังไงอีกนะคะจริงๆค่ะเนี่ยการรู้สึกว่าเขาผิดเขาสำนึกผิดนะหน้าเขาเศร้าๆเลยนะคะ ก็เหมือนกับลักษณะการโอบกอดกันก็ได้นะคุณก็กลับมารักกันใหม่นั่นแหละอ่านี่ก็คืออนาคตที่จะเกิดขึ้นที่เขาจะทำเพื่อคุณนะคะ อาจารย์ขอไพ่เพิ่มว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่อะไรแบบไหนกันจากไพ่พลังงานนางฟ้า Romance Angel ค่ะ สำหรับชุดที่หนึ่งเนี่ยนะคะ เขาคนนี้เป็นคู่แบบไหนนะคะลุ้นนะคะ อาจารย์จะใช้พลังงานไพ่สักสองใบดูนะคะ To love คุณเป็นรักแท้เป็นคู่บุญบารมีกันจริงๆค่ะขออีกใบเลยค่ะอืมจริงๆด้วยไพ่สุดสวยนะคะไพ่สวยจริงๆค่ะ engagement อ่ามั่นหมายแต่งงานนะคะเขาจะ ขอยกระดับความสัมพันธ์กับคุณเขาบอกเลยว่าคุณคือคือรักแท้ของเขาจริงๆนะคะเขาจะขอมั่นหมายแต่งงานเขาจะบอกรักคุณเขาจะเปิดใจกับคุณนะคะคุณคือคู่บุญบารมีคู่ชะตาฟ้าลิขิตส่งมาจริงๆนะคะนี่ก็คือไพ่บอกแบบนั้นนะคะโอเคเรามาต่อด้วยไพ่ชุดที่สอง อ่าท่านที่เลือกไพ่ชุดที่สองนะคะ พลังงานไพ่นะคะชุดที่สองหินสีแดงนะคะโอเค สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่ะ เป็นภาพผู้หญิงแบบ อืม คือ Empress ปกติต้องมีความสุขแต่ไพ่ใบนี้น่าเศร้าๆนะ เหมือน เดินออกจากบ้านน่ะ เดินออกจากความสัมพันธ์มานะคะ ไพ่จะเป็นแบบนั้นนะคะ ต้องดูที่ไพ่ขยายด้วยนะ สถานการณ์เกิดอะไรขึ้นนะคะ เอ่อ ไพ่ใบนี้นะคะ ที่จริงอาจารย์มองว่าเขาคนนั้นก็พยายามที่จะ อืม บอกคุณนะว่า ไม่มีอะไรหรอก ผมยังรักคุณยังต้องการคุณอะไรประมาณนี้ แต่เหมือน เหมือนคุณไม่เข้าใจเขานะ สถานการณ์เพราะอะไรนะคะ ขอไพ่ขยายหน่อย แต่ทำไมเขาก็พยายามจะง้อและพยายามที่จะเทคแคร์ดูแลคุณอยู่จากหน้าไพ่ ไม่ว่าความรักนี้จะเป็นชายกับชายหญิงกับหญิงหรือชายกับหญิงก็ได้นะคะ เพศไหนก็มาดูได้นะ อ่า เพราะอะไร Empress ใบนี้ถึงออกมาแบบนี้นะคะ ไพ่แต่ละชุดจะไม่เหมือนกัน ไพ่ The Magician นะคะ น่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ คำพูดน่ะ ที่ไม่รักษาคำพูดอะไรสักอย่าง เขาอาจจะเคยพูดอะไรไว้ เขาอาจจะลืมหรือเปล่า แล้วคุณแบบก็ถือเป็นเรื่องใหญ่ คุณถือเรื่องคำพูดเป็น เป็นสัจจะที่แบบจะต้องรักษา อะไรอย่างเงี้ย แต่ต้องรักษาคำพูดนั่นแหละ แต่เขาอาจจะลืมอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ ก็เลยเป็นประเด็นกันเกิดขึ้นนะ จากหน้าไพ่นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ อัศวินเหรียญค่ะ เป็นภาพผู้ชายขี่ม้าแล้วพาม้าเนี่ย ที่เขาขี่เนี่ยมาดื่มน้ำนะ อากาศร้อนก็เลยมาพักอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันก็แปลว่าคนนี้ก็ยัง ก็ยังจะมา มาง้อคุณอยู่นะไพ่นะ ถ้าพวกคุณทะเลาะเป็นปัญหาเหมือนที่อาจารย์เห็นจาก อ่า อ่า action ของไพ่ใบนี้นะคะ แล้วใบนี้อีก รู้สึกเขาก็เศร้าคุณก็เศร้านะเนี่ย อืม เนี่ยพลังงานเห็นไหมฮะ หมองหมองเศร้าๆนะ เหมือน เหมือนคนข้างนอกอาจจะไม่รู้เพราะการแต่งตัวนี่ดู หรูหราหรือการวางตัวดี แต่ข้างในมัน มันเศร้าอ่ะ อ่า หน้าไพ่สองใบเนี่ย ราชาถ้วยกับ Empress อ่า มันมีเรื่องความในใจ อ่า ที่มีประเด็นอยู่นะคะ โอเคค่ะ ขอดูความรู้สึกของคนนั้นที่มีต่อคุณอีกครั้งค่ะ ความรู้สึกของคนนั้นที่มีต่อท่านผู้ชมที่เลือกไพ่ชุดที่สองนี้ หินสีแดงนี้นะคะ เขารู้สึกยังไง จริงนะ เขาก็ยังรักคุณยังต้องการคุณน่ะ เออ เขาอยากจะแสดงความรักต่อคุณแบบไม่อายฟ้าดินไม่อายใครทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม การสวมกอดกัน ยกผู้หญิงขึ้นมานั่งบนตักตัวเองได้เนี่ยเออถือว่าไม่ธรรมดาอ่ะไพ่เพจ Page of Chalice หรืออ่าเด็กถือถ้วยเนี่ยเขาก็อยากที่จะ ง้อคุณอยากเสิร์ฟความรักอยาก take care อยากดูแลเนี่ยเออเขายังรักเนี่ยแหละเขาบอกอย่างนี้นะ โอเคแล้วยังไงอีกคะ ไพ่ Justice อ่ะเขาอยากให้คุณเนี่ยเอ้ยชั่งน้ำหนักดูนะแนวเรื่องราวที่ผ่านมาระหว่างคุณกับผมเนี่ย มันคืออะไรคุณอย่าไปหูเบาหรืออย่าไปแบบเชื่อฟังใครอะไรคือต้องชั่งน้ำหนักอะ balance ให้ดี คือเหมือนเขาอะพยายามที่จะบอกคุณให้คุณเชื่อใจเขานั่นแหละค่ะ นะ อืมเขาเขาไม่ได้ เขาไม่ได้คิดว่าเขาผิดนะคะเนี่ยหนึ่งไม้ เออเขายืนหยัดเขามองว่าเขาจริงใจอะไรประมาณนี้คนคนนี้นะคะ เนี่ย Emperor บางท่านก็อาจจะคุยกับคนทางไกลคนละจังหวัดคนละประเทศหรือเป็นชาวราศีเมษอยู่หรือเปล่าชาวธาตุไฟชาวตุลก็ขึ้นมาเนาะอยู่ตรงนี้ก็ประมาณนี้หรือคนเกิดวันศุกร์ก็มีคนธาตุน้ำก็มีแหละนะคะโอเคมาดูใจของคุณบ้าง ใจของคุณแหละคุณรู้สึกอย่างไรกับเขานะ อ่าไพ่อัศวินอัศวินไม้ค่ะก็เหมือนกับว่าคุณก็ยัง มีความรู้สึกว่ายังอยากให้โอกาสเขาอยู่นะ ก็ยังอยากว่าเออกลับมาเหอะอะไรประมาณนี้นะคะอ่าเริ่มต้นกันใหม่ก็ได้หนึ่งเหรียญนะคะ คุณให้โอกาสเขาและก็ยังอยากจะเริ่มต้นกับเขาอยู่นะคะ โอเคก็คงจะแค่งอนกันนะจากหน้าไพ่นะเนี่ยจะมีการนัดเจอกันนะ นัดเจอที่สถานีรถไฟฟ้าหรือเปล่าอ่า เหมือนเป็นสถานีรถไฟเนาะในภาพนะคะจะมีการนัดเจอกันจะมีการ return น่ะเพราะว่าคุณให้โอกาสเขานะคะเขาก็จะทักกลับมานั่นเองนะคะ แล้วยังไงต่อสำหรับคุณนะคะ เนี่ยค่ะคุณคุ้นคิดนะคุณก็คุ้นคิดอะว่า เอ๊ะที่ผ่านมาเออจริงๆหรือว่าเราผิดไปเขาเรามองเขาผิดไปเขาก็ยังดีกับเรานะก็ยังเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่ใครเดือดร้อนก็ไม่ทิ้งกันเนาะไพ่ ราชาเหรียญนั่นเองนะคะคุณเริ่มที่จะ ประมวลเหตุการณ์ประมวลเรื่องราวอะนะอาจารย์มองประมาณนั้นอ่านะคะถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะมีภาพ น้อยใจโน่นนี่นั่นบ้างแหละราชินีดาบนะน้อยใจอืมคนเราต้องคุยกันนะอาจารย์ขอดูหลังไพ่หน่อย อ่าเนี่ยค่ะเห็นไหมเป็น The Sun นะยังไงก็กลับมาค่ะโอเคอาจารย์ขอดู แนวโน้มความสัมพันธ์อีกครั้งนะคะ ไพ่ ราชินีพระจันทร์ไพ่ใบนี้เป็นลักษณะการนั่งอ่านหนังสือการศึกษาข้อมูล เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้น่าจะแปลว่าการค้นคว้าหรือการพยายามที่จะ เรียนรู้อะ เรียนรู้กันและกันมากขึ้นนะต่างคนต่างพยายามที่จะต้อง เปิดตำราก็คือเปิดใจก็ได้นะพยายามที่จะเรียนรู้นะคะ อ่าอะไรจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์พวกคุณอีกนะ การง้อค่ะ กุหลาบช่อโตๆเลยค่ะ การง้อขอโทษนะคะอาจารย์ เลื่อนกล้องนิดนึงไพ่ <laughs> มองไม่เห็นทั้งหมดเนาะ โอเคเขาจะถือกุหลาบช่อโตๆมาง้อคุณแล้วค่ะ อ่านะคะไพ่ใบนี้เขาบอกเลยว่า ใช่ มีคนมาสนใจเขาเยอะแต่เขาก็ไม่ได้สนใจนะเชื่อเขาเสอะไรประมาณนี้นะคะเห็นไหมสามคนเนี่ยยืนอยู่บนเนี้ย แต่ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้สนใจอ่ะนะเขาไม่ได้สนใจเลยเขาก็สนใจแค่คุณน่ะนะคะ แล้วยังไงอีกนะคะเนี่ยค่ะ เขาอ่ะจะเป็นเหมือนแสงสว่างในชีวิตคุณเวลาคุณมีปัญหาอะไรก็ตามเขาจะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณน่ะอ่านะคะเป็นแสงสว่างให้คุณนะคะ อีกใบค่ะ อนาคตคุณกับเขาเนี่ยจริงๆต้องมีการนัดเจอกันจะต้องเริ่มต้นกันอีกครั้ง อาจารย์ขอดูอีกครั้งว่าคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นคู่แบบไหนกันนะคะเดี๋ยวจะดูจากไพ่ Romance Angel ก่อนนะคะเพราะยังไงก็ไม่ได้แปลว่าเลิกกันเนาะในนี้ก็ออกมาดีนะคะไพ่สรุปออกมาดีว่า จะมีการขอโทษให้กุหลาบกันแล้วก็นัดเจอกันนะคะ ชุดที่สองค่ะคุณกับเขาเป็นคู่แบบไหนนะคะคู่แบบไหนกันขอให้ไพ่นางฟ้า Romance Angel เป็นผู้ตอบนะคะ Trust นะคือความจริงใจความซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ เป็นคู่แบบไหนขออีกใบค่ะอ่าโอเค อาจารย์มองเลยไพ่อย่างเงี้ยนะคะคุณเป็นคู่ที่เขาเรียกว่า คู่ ครอบครัวคู่บุญก็ได้นะคะคู่ศีลเสมอกันก็ได้นะ ก็เป็นคู่แท้ได้อะนะคะเพราะเป็นไพ่ trust แปลว่าความเชื่อ ความเชื่อใจกันและ make the effort เนี่ยเป็นความพยายามที่จะเอ่อเขาเรียกว่าทำความเข้าใจกันภาพเด็กน้อยจุมพิษเด็กผู้หญิงนะถ้า ถ้าแปลก็เหมือนพวกคุณพยายามที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้โอกาส เอ่อให้โอกาสกันและกันเสมอก็ได้นะคะเนี่ยแหละค่ะก็เหมือนที่บอกงอนกันเฉยๆนี่แหละเดี๋ยวก็กลับมาสรุปแล้วท่านก็ยังเป็นคู่แท้กันได้ค่ะสำหรับชุดนี้ นะคะแค่มันมีอุปสรรคบ้างในชีวิตแต่ ท่านทั้งสองจะ ก้าวข้ามผ่านไปได้ขอให้เชื่อใจกัน พยายามต่อไปในความสัมพันธ์นะคะ ย่อมมีโอกาสดีๆจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ก็อาจารย์ขออวยพรให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิป โชคดีมีความสุขในทุกด้านที่ปรารถนา อย่าลืมถูกใจฝากกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ